Human talk ดำเนินรายการโดย ดรดนัยจันทร์เจ้าฉาย ดรบวรนันท์ทองกัลยา และวิชัยวรธานีวงศ์
กลับเข้ามาสู่ Human Talk ครับ วันนี้เช้าวันอาทิตย์ <coughs> ขออภัยครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อยู่กับผมวิชัยวรธนีวงศ์และเบรกที่สองที่ทุกท่านรอคอยนะครับ กับดรดนัยจันทร์เจ้าฉาย ประธานมูลนิธิธรรมดีนะครับ วันนี้ท่านเช็คอินอยู่เมืองไทยแล้วนะฮะ แล้วก็เรื่องราวที่จะมาคุยกันก็เป็นต่อเนื่องจากเรื่องที่อาจารย์บวรนันท์ได้กรุณาให้แนวคิดแนวทางสำหรับการพัฒนาทักษะของ เอช อาร์ ในยุคนี้ เพราะว่าข่าวที่เปิดไปตั้งแต่ตอนต้นรายการนะฮะมันมีเรื่องขององค์กรต่างๆ ธุรกิจต่างๆ ทยอยปิดตัวผลกระทบในเรื่องของคนว่างงานก็เยอะขึ้น แล้วนอกจากพัฒนาตัวเองแล้ววันนี้จะมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารในภาวะที่จะต้องปิดกิจการนะฮะ การเตรียมความพร้อมและรับมือกับการตกงาน โอ้ แต่ว่ายังไงก็ต้องมีกำลังใจกัน เดี๋ยวคุยกับท่านเลยครับ สวัสดีครับคุณดนัยครับ
สวัสดีครับคุณวิชัยและสวัสดีท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ
ครับ ยังไงก็ต้องเดินหน้าต่อนะฮะ ไม่ว่าวันนี้ท่านที่ฟังอยู่ยังมีงานทำ หรือว่าบางท่านนี่จูๆ
ครับ
<laughs> ไม่มีงานทำซะดื้อๆก็มีเหมือนกัน
ฮะ
อ่า
ครับ เราเองก็บางทีก็ตกใจเหมือนกันคุณวิชัยคือเวลาที่ได้ข่าวใช่ไหมครับเอ่อผ่านทางสื่อต่างๆว่าอ้าวธุรกิจชนิดนี้ซึ่งเราก็มีความคุ้นเคยนะครับในบางธุรกิจเนี่ยจู่ๆก็ประกาศปิดขึ้นมานะครับโดยบางทีไม่ได้มีต้นสายปลายเหตุใดๆ
ครับ อืม
แต่ลองคิดดูว่าถ้าเป็นพนักงานในองค์กรนั้นนะครับมันมีโอกาสนะครับว่าวันศุกร์ยังแบบยิ้มแย้มแจ่มใส ใช่ไหมครับกลับบ้านกันอย่างแฮปปี้อยู่เลยพอมาวันจันทร์ปุ๊บอ้าว
อืม โอ้ย
ปรากฏปิดกิจการไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็มีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นแล้วพอคุณวิชัยชี้ประเด็นนี้นะครับว่าจริงๆจริงๆไม่ค่อยอยากพูดประเด็นเรื่องพวกนี้เลย
<laughs> จำเป็น
แต่แต่แต่ แต่คุณวิชัยบอกอ้าวคุยเรื่องนี้ก็ไปนั่งดูสถิติโอปีหกหกที่ผ่านมานี่ก็ปิดกิจการกันเยอะเหมือนกันนะครับคุณวิชัยเป็นหมื่นล้านเลย
จำเป็น เยอะ โอ้โห
นะครับ
ฮะ
อืม
พันกว่าองค์กรนี่ไม่ไม่ไม่ธรรมดานะฮะ แล้วแล้วหลายๆอย่างเนี่ยบางบางกิจการนี่ปิดแล้วปิดเลย
ครับ
ลูกหลานไม่ทำต่อนะครับ บางกิจการย้ายฐานการผลิตแล้วอย่าเพิ่งคิดนะครับเดี๋ยวย้ายไปย้ายกลับมาเหมือนย้ายบ้าน
ครับ
<laughs> ไม่ไม่มีนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องตั้งคำถามจริงๆนะครับคุณดนัยว่ามาถึงจุดนี้กันได้อย่างไร
อืม ครับ
แล้วถ้าว่ามันอย่างเนี้ยเดี๋ยวอาจจะมีข่าวต่อเนื่องนั่นแหละแล้วเราจะปรับตัวเราจะทำอย่างไร คนที่เป็นเจ้าของกิจการเอาจริงๆนะครับ เหมือนกับเลี้ยงลูกอะฮะทำธุรกิจขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วจู่ๆวันหนึ่งที่ต้องปล่อยมือเนี่ยมันมันก็ไม่ง่ายเหมือนกันจริงๆนะ
อืม อืม อืมแล้วแล้วที่น่าตกใจนะครับคุณวิชัยพอดีคุณวิชัยชี้ชี้เป้าเนี่ยเลยไปนั่งดูข้อมูล
ฮะ
นะปรากฏว่าหลายๆธุรกิจนะที่ปิดกิจการไปเนี่ย คือทำธุรกิจมานานมากหลายสิบปีด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นองค์กรที่เรียกว่ามีภาพลักษณ์ที่ดีมี branding ที่ดี
ฮะ อ่า
ยังประสบเหตุอย่างนี้ได้เลยมันก็เลยมันก็เลยทำให้เกิดข้อข้อข้อที่ต้องทบทวนมากับตัวเองว่าเอ๊ะแล้วธุรกิจเราต่อไปเนี่ยเราจะเดินหน้าต่อไหมหรือเราจะเป็นยังไงนะครับ
อืม ผมผมมีโอกาสได้คุยกับเอ่อเจ้าของธุรกิจหลายแห่งที่เป็น เอส เอ็ม อี แล้วก็เอาจริงๆนะครับด้วยความเคารพหลายต่อหลายท่านมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก
อืม
แล้วก็ชอบยึดติดกับคำว่าความสำเร็จในอดีตเนี่ยโอ๊ยทำไมฉันยังผ่านมาได้
อืม
ปีสี่สิบฉันยังผ่านมาได้เหตุการณ์นู่นนี่นั่นยังผ่านมาได้แต่แค่เนี้ยทำไมจะผ่านไม่ได้ท่านครับ <laughs> มันไม่เหมือนเดิมเลยนะครับมันไม่เหมือนกันจริงๆนะ
อืม อืม อืม
เออครับผม
แล้วจริงๆแล้วโจทย์สำคัญนะคุณวิชัยเวลาที่เอ่อมีการปิดกิจการแบบเนี้ยนะครับหน้าที่หลักเนี่ยก็ต้องไปอยู่ที่
ฮะ
เอช อาร์ แหละครับจริงๆต้องเชิญดรบวรนันท์
อ่า มา
<laughs> ให้ความรู้
ความรู้กันใช่ใช่ใช่
ครับ
เนี่ย อ่าแล้วในในมิติของการสื่อสารในฐานะที่เอ่อคุณดนัยดูแลดีซีอยู่ด้วยนะฮะเวลาแบบเนี้ยถ้ามีคนมาขอคำแนะนำครับจะบอกจะกล่าวจะจะทำอะไรกันอย่างไรเพราะว่ามันมันก็คงไม่ง่ายกับการที่จะอธิบายนะฮะบางที่เขาทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะว่าการสื่อสารที่ไม่ตรงในสิ่งที่ควรจะต้องสื่อสารกันเนี่ยครับ
อืม ครับ อืม อืมคือประเด็นสำคัญคุณวิชัยมันคือเรื่องใจเลยนะมันคือเรื่องของจิตวิทยาเลยนะใช่ไหมครับว่าในการที่จู่ๆเนี่ยเราจะแจ้งข่าวร้ายเนี่ยซึ่งเราไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยใช่ไหมครับเอ่อหัวใจสำคัญคือเรื่องจิตใจของคนทำงาน
อืม ครับ อืม ใช่
เป็นเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักนะครับแล้วตัวที่สองเนี่ยโอเคอาจจะเป็นเป้าหมายรองแหละแต่ว่าองค์กรอาจจะไม่ได้มีความสนใจที่จะดูแลภาพลักษณ์อีกต่อไปแล้ว
ฮะ
reputation การบริหารจัดการภาพลักษณ์ก็คงไม่มีแล้วเพราะว่าในเมื่อองค์กรเนี่ยปิดไปแล้วเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามก็ยังต้องคือคำนึงถึงภาพลักษณ์ที่ดีของฝ่ายบริหารด้วยเพราะว่าตัวองค์กรนะครับอย่างที่ดรบัวนันยกขึ้นมาว่าองค์กรเนี่ยไม่ใช่คือเครื่องจักรกล นะครับไม่ใช่ไม่ใช่สถานที่ทำงานแต่องค์กรมันคือหัวใจนะหัวใจของคนทำงานที่อยู่ด้วยกันมาและที่สำคัญมันคือภาพลักษณ์ของผู้บริหารคือเจ้าของ
อืม ใช่
เจ้าของเนี่ยถือมาว่าอย่างคุณวิชัยผมผมก็ยกตัวอย่างไม่รู้จะยกตัวอย่างใครนะฮะหรือคุณคุณวิชัยเป็นเจ้าของกิจการมานานหลายสิบปีปรากฏจู่ๆคุณวิชัยจะต้องปิดกิจการอย่างเงี้ย
โอ้โห
กิจการนั้นอาจจะไม่มีแล้วโอเคใช่
อ่าอ่าฮะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามชื่อเสียงนะส่วนตัวเนี่ยหรือ personal reputation หรือว่า branding
อืม
ของคุณวิชัยเนี่ยจำเป็นต้องมีต่อไป
อืม
ว่าเอ๊ะคุณวิชัยเป็นคนอย่างไร
ครับ
ใช่ไหมครับปิดกิจการแล้วเนี่ยเรายังดูแลไหมดูแลพนักงานทีมงานของเราอย่างดีไหม
ครับ อืม
นะครับ หรือว่าจู่ๆแบบฟ้าผ่าเลย แล้วก็ไม่สนใจใครจะเรียกร้องอะไรก็ไม่ตอบสนองอะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยมันก็ยังเป็นกลับมาเป็นเรื่องของการบริหารจัดการภาพลักษณ์ที่ดี
เห็นด้วยฮะ
ขององค์กรและผู้บริหาร
อืม
นะแต่ว่าหัวใจเนี่ยก็คือว่าทำอย่างไรเนี่ยไม่ให้เกิดความตกใจกับพนักงาน
ครับ
ใช่ไหมครับ มันก็จะมี checklist นะครับง่ายๆครับคุณวิชัยนะครับว่าเราควรจะต้องทำอะไรบ้างนะฮะ ก็คือแต่จริงๆแล้วก่อนที่จะมาถึงขั้นเนี้ยถึงจุดจุดเนี้ยในการที่จะต้องเลิกจ้างกันเนี่ยนะครับเอ่อองค์กรเองเนี่ยควรจะต้องมีสัญญาณส่งออกมา เขาเรียกว่าเป็น warning sign นะครับ เป็นระยะเป็นระยะระยะระยะนะครับเอ่อจะต้องให้ให้เขาให้ทุกคนเนี่ยเกิดความตระหนักและเกิดการรู้สึกว่าเอ๊ะมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ในองค์กรที่เรากำลังทำงานอยู่
อ่า ฮะ อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
จะต้องมีพูดกันพูดถึงเรื่องของผลประกอบการ
อ่าฮะ
นะครับสภาพเศรษฐกิจของสถานการณ์โลก สถานการณ์ในในเอเชียในอาเซียนในประเทศไทย แล้วก็มาถึงสถานการณ์ของธุรกิจของเราที่กำลังทำอยู่ คือมันต้องมีความพยายามก่อน ก่อนจะมาถึงจุดนี้ว่าจู่ๆปิดเลยปิดเนี่ยมันหมายถึงว่ามันคือจุดสุดท้ายแล้ว
อืม
ใช่ไหมครับคุณวิชัย แต่ก่อนที่จะเดินทางไปถึงจุดสุดท้ายเนี่ย มันต้องมีการคล้ายๆเหมือนกับเป็นการเคาน์ดาวน์นะ
โอ้นี่แหละจุดนี้นะฮะคุณผู้ฟังฮะท่านใดที่อยู่ในองค์กรเดี๋ยววันจันทร์พรุ่งนี้ทำงานเนี่ยขอให้จับสัญญาณองค์กรท่านด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าสัญญาณแต่ละอย่างที่ส่งมามันจะมีประเภทสัญญาณเบาสัญญาณแรงแรงขึ้นนั้นแรงที่สุด
อืม
ถ้าหากว่ายังอยู่ในใน
อืม
curve ต้นๆอยู่เนี่ยคุณผู้ฟังน่าที่จะมีโอกาสในการมีส่วนร่วมในการเสนอความคิดเห็นอย่าเป็นเพียงผู้ฟังเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นก็รับชะตากรรมอย่างเดียว
อืม
นะฮะ
อืม
องค์กรที่ส่งสัญญาณมาแบบนี้ก็ต้องก็ต้องหาทางช่วยเหลือกันให้มันผ่านไปให้ได้ นะครับ
อืม
เรียนเชิญคุณดนัยต่อฮะ
ใช่แล้วครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าผู้บริหารเนี่ยมีความจริงใจนะครับ แล้วก็ตรงไปตรงมา กับพนักงานทุกคนเนี่ย บางทีเราอาจจะต้องมันมีปัญหาหลายอย่างเลยที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ ใช่ไหมครับเทคเทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงใหม่
ฮะ
ระบบ เอ ไอ เข้ามาทดแทนนะครับ พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนนะครับ บางทีเอ่อธุรกิจยักษ์ใหญ่เนี่ยที่ทำกันมานาน มียอดขายมหาศาล แต่ว่าพอปรับตัวไม่ทัน เพราะว่าเอ่อพฤติกรรมผู้บริโภคย้ายไปอยู่ออนไลน์อย่างเงี้ย เราก็ต้องคือเราต้องมีความพยายามปรับปรับตัวก่อนด้วย
นั่นเลย ครับ
นะ แล้วมันก็เป็นหน้าที่ของทั้งฝ่ายบริหาร แล้วก็ทีมงานทุกคนจะต้องดูว่าเอ๊ะ แล้วเราจะปรับตัวได้ได้อย่างไรให้มัน
จริง
เร็วนะฮะด้วยต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงการปรับโครงสร้างองค์กร นะครับ หรือว่าการการมีการลดค่าใช้จ่าย ที่เคยมีมาในส่วนต่างๆ ทั้งหมดเหล่านี้มันคือฝ่ายบริหารและที่ต้องต้องดำเนินการ
อืม
และในการดำเนินการตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องของ re-engineering การปรับองค์กรใหม่เลย
ครับ
ก็ต้องมีกระบวนการให้พนักงานเข้ามามีส่วนร่วมด้วย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันเป็นการส่งสัญญาณละคุณวิชัย
ครับ
ว่าองค์กรจะทำแบบเดิมๆต่อไปไม่ได้แล้ว
จริงจริงอันเนี้ย
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่า
ผมผมมีเรื่องอยากจะแบ่งปันนะฮะคือหลายๆท่านบอกว่าโอ้ภาวะอย่างนี้การเลิกจ้างนะครับหรือว่าการปลดพนักงานเนี่ยมันมีอยู่ทั่วโลกจริงครับโดยเฉพาะที่อเมริกาแต่ว่าสังเกตไหมครับว่าทำไมเขาปลดปุ๊บเนี่ยหุ้นเขาขึ้นครับแล้วเขาเขาปลดปุ๊บเนี่ยทำไมหลายๆคนก็เห็นการเปลี่ยนแปลงในช่วงของการพัฒนาเพราะว่าเขาสามารถใช้สิ่งต่างๆที่มีอยู่เนี่ยมันเข้าไปชดเชยเข้าไปทดแทนเข้าไปทำให้มันดีขึ้นแล้วคนของเขาหลายแต่หลายคนอย่างอย่างพวกที่อยู่ในซิลิคอนวัลเลย์ไม่ได้ธรรมดานะครับต่อให้ถูกปลดเนี่ยเขาก็ยังมีโอกาสกลับย้อนกลับมาทางฝั่งตะวันออกหลายๆประเทศทีเดียวบุคลากรไม่ใช่แบบนั้นไงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ท่านจะต้องรับรู้สัญญาณและเตรียมตัวในการปรับเพื่อที่จะไปอยู่รอดไม่ว่าจะเป็นองค์กรหรือว่าบางคนนี่ผันตัวเองมาเป็นเจ้าของกิจการซึ่งเหนื่อยกว่าแน่นอนคุณนะฮะสิ่งต่างๆเหล่านี้พวกเราต้องทำกันอย่างไรเพื่อที่จะให้เราไปต่อได้ไกลๆ
อืม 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 อืมคือประเด็นเนี่ยเอ่อผมแบ่งเป็นสองฝั่งนะคุณวิชัยนะครับฝั่งฝ่ายบริหารคือเจ้าเจ้าของและบริหารกับฝ่ายทีมงานเนี่ย
ครับ อืม
คือหนึ่งเนี่ยจะต้องรวมรวมกันเป็นหนึ่งให้ได้นะจริงๆแล้วก่อนที่จะมาถึงจุดที่คุณวิชัยบอกว่าจะปิดกิจการเนี่ยคือมันต้องมีความพยายามคือแบบเฮือกใหญ่อะนะฮะ
อืม
ต้องต้องฝ่าฟันให้ได้ต้องไปกันให้ได้แต่ว่ามันต้องร่วมแรงร่วมใจคือบางทีฝ่ายบริหารอย่างเดียวก็ไม่ได้คุณวิชัย
จริง
ทีมงานทั้งหมดต้องช่วยต้องตื่นอ่ะต้องตื่นขึ้นมาว่าเอ้ยตอนนี้สถานการณ์มันไม่ปกติแล้วนะนะครับรายรับมันไม่พอกับรายจ่าย
ครับ อ่า
หนึ่งจะมีการรัดเข็มขัดลดค่าใช้จ่ายตรงไหนสองจะมีการเพิ่มช่องทางจะมีรายได้เพิ่มเติมในช่องทางที่เราไม่เคยทำมาจะทำได้อย่างไร
จริง
จริงๆแล้วมันก็ทำให้เกิดในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์
อืม
นะฮะในการที่จะแบบหารายได้ใหม่ๆขึ้นมาสิ่งบางอย่างที่เรามองข้ามเราอาจจะแบบเอ้ยที่เรามองข้ามไปอันเนี้ยทำได้ไหมในบางเทศกาลในบางจังหวะนะฮะหรือว่าหันออกไปดูคู่แข่งคู่แข่งเราเขาทำอย่างไรเขาทำอะไรแล้วที่ประสบความสำเร็จก็คือ
อืม
best practice ของเขาเนี่ย
อืม
ที่เราอาจจะยังไม่เคยทำเอากลับเข้ามาใช้ทั้งหมดมันเป็นเรื่องของการปรับตัวเองนะครับ reskill upskill หมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าโลกใบนี้มันคือโลกที่มันต่างไปจากโลกสมัยก่อน
อ่า ใช่
ใช่ไหมฮะ
ถูก
คือเราเองต้องต้องพัฒนาตัวเองอ่ะต้องต้องไม่อยู่เฉยต้องไม่นิ่ง <coughs> ต้องต้องต้องวิ่งอ่ะแต่ก่อนอาจจะแบบว่าเออระเหยลอยชายเอิงเอย
ฮะ
ทำงานแบบเอิงเอิงเอยไปใช่ไหมฮะจะยังไงยังไงก็ได้แต่วันนี้เนี่ยมันไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าเนี่ยเราไปดูโอ้โหคุณวิชัยต้องขอบคุณคุณวิชัยให้ผมเข้าไปนั่งก็ดูข้อมูลโอ้โหองค์กรอย่างนี้ยังปิดเลย
ฮะ เออ โอ้
นะครับเออแล้วแล้วเราเราจะไปยังไงต่อเนี่ยมันมันเป็นโจทย์ที่เราต้องทบทวนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการรวมกันเป็นหนึ่งสำคัญที่สุดอันที่หนึ่ง
ครับ
นะต้องรวมกันให้ได้นะครับแล้วต้องทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำ
ครับ
นะฮะเราต้องพัฒนาตัวเองนะต้องวิ่งนะต้องวิ่งต้องเหนื่อยเหนื่อยดีกว่าไม่เหนื่อยคุณวิชัย
เห็นด้วยฮะ
เหนื่อย <laughs> คือบางพอพอมาถึงจุดคุณวิชัยที่บอกว่าปิดกิจการแล้วเนี่ยตอนนี้มันไม่ต้องเหนื่อยแล้วครับ คือหยุดหยุด <laughs> ใช่ไหมครับอืม
ครับ อยากให้ถึงจุดที่ไม่ต้องเหนื่อยนะครับ
อืม
สิ่งหนึ่งอยากจะฝากเลยหลายๆคนเนี่ยนะฮะเวลามีปัญหาเนี่ยชอบมองหาแต่ข้อจำกัด เวลามีปัญหาชอบมองว่าตัวเราเองไอ้นี่ก็ไม่ได้ไอ้นั่นก็ไม่ได้โดยเฉพาะประเด็นที่ท่านอายุเยอะขึ้นทุกวันทุกวัน ผมเรียนเลยนะครับไอ้คำว่าแก่เนี่ยเป็นคำไม่สุภาพนะเพราะฉะนั้นพยายามรณรงค์ให้แต่ละคนเนี่ยหันมาให้เกียรติตัวเองนะครับอายุเยอะขึ้นแปลว่าประสบการณ์เยอะขึ้นความรู้ก็ไม่ได้ด้อยเพราะฉะนั้นเปลี่ยนจากคำว่าแก่เป็นเก๋าซะนะฮะ
อืม อืม อืมอืม
เราอยู่ในวัยเก๋ากันมากน้อยแค่ไหนอย่างไรแล้วไอ้สิ่งต่างๆที่เราเรียนรู้อยู่เนี่ยมันสามารถที่จะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นสิ่งที่ดีครับเพราะฉะนั้นอยู่ตรงที่ว่าเราเอามันไปใช้ประโยชน์ในทางไหนอย่าดูแคลนตัวเองนะฮะหลายแต่หลายคนสำเร็จได้เพราะว่าเห็นเห็นสิ่งที่มีอยู่นะฮะทั้งความคิดประสบการณ์และอีกหลายๆอย่างอันนี้ให้กำลังใจกันอย่างเต็มที่แล้วนะเพราะฉะนั้นที่เหลือก็อยู่ที่ตัวท่านเองแล้วนะครับคุณดนัยมีคำแนะนำเพิ่มเติมไหมฮะ
อืม อืม ครับก็ก็เห็นด้วยเลยนะกับกับคุณวิชัยเลยว่าต้องต้องทำไปในในทิศทางนั้นนะฮะทีเนี้ยคุณวิชัยพอมาถึงจุดแล้วเพราะว่าเวลาเราจะหมดแล้วใช่ไหมฮะพอมาถึงจุดที่ต้องปิดเลยจริงๆเนี่ยคือเราพยายามก่อนที่จะไม่ให้ปิดใช่ไหมที่พูดมาทั้งหมดอย่างเงี้ยแต่สัญญาณก็คือว่าตั้งแต่ว่าเรื่องของเงินเดือนเรื่องของอะไรต่างๆตรงนี้มันเริ่มแล้วมันเริ่มเริ่มเริ่มตึงเครียดเรื่อยๆทีนี้พอถึงว่าต้องปิดกิจการเนี่ยนะฮะเอ่อสิ่งที่นะครับฝ่าย
อืม ใช่ ใช่
เอช อาร์ เนี่ยควรทำหรือไม่ควรทำมีอะไร
ครับ
ที่สำคัญก็คือว่าอย่าบอกเลิกนะฮะทาง เอ่อทางสื่อภายนอก คืออันอันนี้คือเลวร้ายที่สุดคุณวิชัยก็คือว่าพนักงานในองค์กรไม่รู้เลยว่าปิดกิจการจนกระทั่งมันเป็นข่าวเอามาดูดูทีวีเดี๋ยวดูดูอสมทของเราหรือว่าฟังรายการ Human Talk ปรากฏว่าเอ่อออกสื่อว่าบริษัทที่ปิดกิจการภายในเอ่อพนักงานไม่รู้อันนี้คือเรียกว่าเรียกว่าสอบตกไปเลย
แย่แล้ว
ซึ่งผมหวังว่าส่วนใหญ่จะไม่ไม่อย่างนั้นคือว่าจะต้องไม่นะครับให้สื่อข้างนอกเนี่ยมาแจ้งข่าวร้ายนี้กับพนักงานหรือว่าไม่แจ้งทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะ
อืม ครับ
ดีที่สุดเลยเนี่ยพนักงานจะต้องดีที่สุดอันดับหนึ่งคุณวิชัยต้องแบบตัวต่อตัว
เห็นด้วยฮะ
ถ้าทำได้ถ้าทำได้
ฮะ อืม
คือให้เขาได้เห็นหน้าเห็นตาแต่มันก็เป็นภาระหนักของ เอช อาร์ นะโดยเฉพาะถ้าเกิดองค์กรขนาดใหญ่
เนาะ
ใช่ไหมครับปิดปิดกันทีนึงเป็นพันคนก็มี
อืม
จะไหวไหมถ้าไม่ไหวอย่างน้อยต้องต้องเรียกประชุม
จริงครับ
นะเป็นให้คือให้เห็นหน้าเห็นตากัน
อืม
นะฮะแล้วแล้วที่สำคัญคือต้องต้องออกแบบบรรยากาศของการแจ้งข่าวร้ายเนี่ยนะฮะไม่ให้แบบมันเป็นลบจนเกินไป
อืม
ได้บอกไหมมันมันจะเทือนใจมากคุณชัยแต่มันดีกว่านะจู่ๆเดินเข้ามาออฟฟิศแล้วปรากฏว่าบริษัทปิดไปแล้วอ่ะ
ว่า ใช่ ครับ
ใช่ไหมฮะประชุมประชุมก่อนดีกว่าไหม
น่าจะ Hurt มากเลย ใช่ อย่างงั้น
ใช่ไหมคุณชัยเราเราเห็นข่าวบ่อยนะที่ที่มันเป็นข่าวเพราะว่ากรณีแบบนี้แหละครับ
ครับ อืม
พนักงานเข้าไปปิดโรงงาน
โอ
นะจะเข้าไปเอาของก็ไม่ได้อีกอย่างเงี้ยเรียกว่าสอบตกหมดเลยเพราะนั้นเนี่ยดีที่สุดนะตัวต่อตัวถ้าตัวต่อตัวไม่ทันไม่ไหวก็จัดเป็นกลุ่มจะเป็นกลุ่มย่อยหรืออะไรก็ตามให้เขาได้เห็นหน้าตาของฝ่ายบริหารของ
้ อา ครับ อืม ครับ
เอช อาร์ ด้วย
ครับ
นะครับให้เราได้สังเกตสีหน้าแววตาของเขาด้วยว่าเขาจะมีมีความวิตกกังวลอย่างไรมีอะไรที่องค์กรสามารถที่จะช่วยเหลือนะฮะเท่าที่เราทำได้นะครับโดยเฉพาะตามกฎหมายนี้ต้องมาก่อนนะ
ใช่ ต้องมาก่อน
ต้องตามกฎหมายแต่ว่าถ้าเราสามารถเพิ่มเติมได้มากกว่ากฎหมายมีความช่วยเหลืออื่นใด
ครับ
ที่แบบพอช่วยกันได้อันนี้ก็ยิ่งดีมากๆเลยนะครับ
มีหลายองค์กรนะครับที่ทำแบบที่คุณดนัยแนะนำนะครับ แล้วก็ เอ่อ แยกกันไปด้วยดีนะครับไม่ได้มีความรู้สึกเจ็บแค้น
อืมอืม
หรือว่ารู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมหรือถูกรังแก เพราะฉะนั้นในอนาคตอ่ะบางทีอาจจะเวียนมาเจอกันก็ได้ตามบุญตามกรรมนะฮะ
อืมอืม
แต่ว่า
อืม
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย แบบนี้ดีกว่าเป็นมืออาชีพกว่านะครับ อืม
อืม นะแล้วก็การสื่อสารเนี่ยในในภาวะวิกฤตแบบนี้นะฮะคือต้องตรงประเด็นชัดเจนนะครับต้องไม่กำกวม
ครับ
นะครับอย่าให้มันเกิดความมีข้อสงสัยกำกวมว่ามันคืออะไรมันเป็นยังไงแล้วมันจะทำให้คนที่สงสัยนะครับคุณชัย
ครับ
สงสัยแล้วก็จะก่อให้เกิดความไม่พอใจ
จริงนะ
นะครับพอไม่พอใจก็จะไปแสดงออกไปแสดงออกกับนะฮะในในกลุ่มเพื่อนเขาในกลุ่มญาติเขา
อืม อืม อืม
บางทีก็หลุดไปในสื่อมวลชน
โอ้ อยู่อยู่
ต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้เอ่อองค์กรเองก็ต้องมานั่งแก้ไขอีกอะนะครับในการสื่อสารที่มันออกไปที่มันไม่ดีหรือว่ามันไม่ชัดเจนแบบนั้น
จริงครับ อา อืม
นะครับแล้วสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับเมื่อเราบอกข่าวร้ายก็ดีนะฮะแต่การจบการประชุมเนี่ยของการสื่อสารนะคุณชัย
ครับ
ต้องอย่าอย่าให้มันเป็นลบ
อืม
ต้องให้มันเป็นบวก มันต้องมีอะไรบางอย่างที่แบบว่าต้องต้องสร้างกำลังใจ
ครับ มันต้อง heal ใจเขาได้
ให้สู้ต่อไปเออต้องต้องฮีลใจให้ได้ถึงแม้ว่าวันนี้เขาไม่มีงานทำแล้ว
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าใจของเขาเนี่ยทำอย่างไรที่องค์กรที่จะอย่างน้อยช่วยยกใจเขาขึ้นมา
ครับ
ไม่ก็เกิดความห่อเหี่ยวหดหู่ ลามปามไปถึงทั้งครอบครัวทั้งหมด อันเนี้ยก็จะต้องเป็นโจทย์ของฝ่าย เอช อาร์ และฝ่ายบริหารต้องคิดให้ได้และต้องปฏิบัติให้ได้ครับ
ครับก็มีเพื่อนนักเรียนของคุณดนัยฮะถ้าผมอ่านชื่อผิดขออภัยครับคุณบอนโจวี่นะครับบอกว่าดีใจครับที่มีโอกาสได้ฟังมุมมองของคุณดนัยจากนักเรียนสู่ผู้บริหารองค์กรที่มีเกียรติขอชื่นชมครับจากเพื่อนนักเรียนด้วยกันนะครับ
โอ้ขอบคุณมากครับคุณบอนโจวี่ไม่ทราบเป็นเพื่อนสมัยไหนนะครับ
นะฮะ
<laughs> สมัยมัธยมหรืออุดม
แลกเปลี่ยนหรือเปล่านะฮะที่ไปที่อเมริกาหรือไม่อ่ะทั้งหลายทั้งปวงเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องมีกำลังใจจะต้องเดินหน้าต่อไปแล้วผมส่วนตัวผมย้ำเลยนะฮะทุกคนมีความสามารถมีศักยภาพนะครับอย่าดูแคลนตัวเองโดยเด็ดขาดแล้วการที่เราพึ่งพาตัวเองก่อนอันนี้เป็นอันดับแรก ที่เหลือค่อยพึ่งพาช่วยเหลือซึ่งกันและกันเรียนอีกครั้งหนึ่งอย่าไปหวังอะไรจากคนอื่นมากมายนะครับไอ้ไอ้เรื่องลมๆแล้งๆอยู่เนี่ยเราอย่าไปหวังเลยฮะเอาสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงแล้วเราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ในช่วงท้ายรายการวันนี้เรื่องราวของการเรียนรู้ยังเป็นเรื่องที่เราจะต้องไม่หยุดอยู่กับที่แล้วก็สิ่งที่คุณดนัยนะครับทางมูลนิธิธรรมดีนะครับเดินหน้ามาตลอดก็คือตามรอยพระราชา
อืม อืม
ผมว่านี่คือเคล็ดลับสำคัญในการที่จะทำให้ตัวท่านองค์กรท่านธุรกิจท่านไปได้รอดรบกวนคุณดนัยชี้แนะหน่อยนะครับ
ครับก็อาทิตย์หน้านะครับคุณวิชัยนะครับวันเสาร์อาทิตย์นะฮะเอ่อที่เท่าไหร่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามอาทิตย์หน้านะครับเราก็จะมีตามรอยพระราชานะฮะที่ประจวบคีรีขันธ์ซึ่งครั้งนี้เนี่ยมีความสำคัญคุณวิชัยนะครับเพราะว่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะฮะสำหรับท่านที่ไปร่วมเนี่ยที่จะได้มีโอกาสสีข้าวด้วยตัวเองนะฮะในโรงสีพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่เก้านะฮะสีข้าวแล้วก็เลือกข้าวสังเกตข้าวดูพิจารณานะครับคุณภาพของข้าวที่เหมาะสมกับต่อการบริโภคของเราแล้วก็ของผู้อื่นเนี่ยเป็นอย่างไรเราจะได้ความรู้แบบนี้ทีนี้การสีข้าวครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่สีข้าวมาเพื่อตัวเองด้วยนะครับคุณวิชัยนะครับสีข้าวเพื่อนะครับเราจะมอบแล้วก็แจกจ่ายให้กับน้องๆนักเรียนในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ฮะ ฮะ โอ้ดีจังเลย
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเป็นกิจกรรมที่ผมรู้สึกเราเองก็มีความภูมิใจมากๆว่าเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับปี สองห้าสองสี่ นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับพร้อมด้วยพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ยท่านเคยเสด็จไปที่นี่นะครับแล้วก็ได้ทราบถึงความเดือดร้อนของเกษตรกรชาวอ่าวน้อยเนี่ยนะไม่มีโรงสีข้าวใช้นะครับต้องซื้อข้าวราคาแพงจากจังหวัดอื่นๆมาบริโภคนะฮะจึงได้นะครับพระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ในการสร้างโรงสีข้าวขึ้นมาปี
อืม
สอง ห้าสองสี่ นะฮะปัจจุบันโรงโรงสีข้าวนี้ก็ยังได้มีการการอะไรฮะสีข้าวมงคลนะฮะจากจังหวัดต่างๆข้าวชัยนาทข้าวหอมมะลิข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวเพื่อสุขภาพมากมายนะครับแล้วขายในราคาถูกกว่าท้องตลาดด้วย
อืม
นะฮะปรากฏว่าชุมชนเกิดความสามัคคีเข้มแข็งพึ่งพาตัวเองได้ครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นกิจกรรมตามรอยพระราชาของเราครั้งที่
ฮะ
สี่สิบเอ็ด นะที่ประจวบคีรีขันธ์อยากให้ทุกท่านถ้ามีโอกาสเนี่ยนะฮะหลายท่านไม่ทราบเลยว่าในหลวงของเรามีโรงสีข้าวพระราชทานอยู่ที่จังหวัดประจวบนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าครั้งที่ผ่านมาที่จันทบุรีก็มีสวนผลไม้ใช่ไหมครับ
อืมใช่
ของพระองค์ท่านมีบุญอ่ะใครที่ไปเลยได้ชิมทุเรียนนะฮะอันนี้โชคดีจริงๆนะ
ใช่ อืมนะฮะแล้วตอนนี้ผลไม้นะฮะที่พระเจ้าอยู่หัวทรงแนะนำไว้เนี่ยเป็นมูลเอ่อผลไม้เศรษฐกิจนะ
ครับ
รายได้เข้าประเทศไม่ต่ำกว่าปีละแสนล้านครับคุณชัย
เยอะมาก อืม
นะครับ แล้วก็ครั้งหน้าเนี่ยนอกจากที่จะไปที่ประจวบแล้วนะฮะเรายังได้ไปไหว้นะครับอนุสาวรีย์พ่อขุนรองปลัดชูด้วยซึ่งอยู่ตรงข้ามเลยกับโรงสีข้าวพระราชทานอ่าวน้อยครับคุณชัย
ครับ
นะครับก็เชิญชวนทุกท่านเลยอยากให้ไปด้วยกันนะครับจริงๆแล้วควรจะเดินทางตั้งแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ละยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
ครับ
นะครับติดต่อมาได้นะครับทาง Facebook Fanpage ของเอ่อตามรอยพระราชาก็ได้มูลนิธิธรรมดีก็ได้หรือว่าดนัยจันทร์เจ้าฉายภาษาอังกฤษก็ได้ครับ
ครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นจนถึงเวลานี้นั้นเป็นเรื่องของการที่เราต้องเป็น active learner เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ปรับตัวเองอยู่สม่ำเสมอนะครับมีบุคคลต้นแบบหลายต่อหลายท่านที่แต่ละท่านอาจจะชื่นชอบเป็นการส่วนตัวแต่ว่าที่สุดของความภาคภูมิใจของคนชาติไทยก็คือรัชเกล้ารัชกาลที่เก้าซึ่งพระองค์ท่านได้ทรงวางแนวทางไว้หลายต่อหลายอย่างนะครับ
อืม อืม อืม
ผมผมเชื่อว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ถ้าหากว่าศึกษาเรียนรู้ปรัชญานะครับของพระองค์ท่านจริงๆเนี่ยโอ้สุขล้นเลยนะครับแล้วก็ทำให้แต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือแบ่งปันกันได้นะฮะถ้าเรื่องของเกษตรเนี่ยอาจารย์ยักษ์กับอาจารย์โจนะฮะ
อืม
ก็มีรายการอยู่ทางคลื่นความคิดของเราด้วยก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องของแนวทางในการพัฒนาเกษตรยุคใหม่ที่ที่ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทำให้ทุกคนมีความสุขด้วยนะครับ
ครับ ครับ อืม
อ่านะครับหนึ่งนาทีท้ายมีอะไรจะฝากไหมฮะ
ครับก็จะขอเล่านิดเดียวครับคุณวิชัยว่าดรสุเมธตันติเวชกุลเนี่ยเคยกราบบังคมทูลถามนะครับว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงโปรดเสวยอะไรนะฮะท่านตรัสตอบคำเดียวว่าข้าว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือข้าวคืออะไรหลายอย่างที่แสดงถึงความเป็นไทยอยากให้เราภูมิใจกับข้าวไทยของเราด้วยครับก็ถ้ามีโอกาสไปด้วยกันนะครับเสาร์อาทิตย์หน้าครับ
ครับผมเอาละครับแล้วเดี๋ยวเรื่องราวดีๆยังจะมาฝากกันต่อทุกวันอาทิตย์ตอนเช้าแบบนี้ทางคลื่นความคิด เเก้าสิบหกจุดห้า ตื่นเช้ามา active กันนะครับ หกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงเช้ากับ Human Talk ขอบคุณคุณดนัยขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านวันนี้หลากหลายมุมมองทีเดียวนะครับ แล้วพบกันใหม่เช้าๆวันอาทิตย์หน้าครับ วันนี้เราส่งคนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ